มาฟังดูว่า ผู้ใดร้องเพลงนี้พี่น้อง สิพาไปฟัง
โอ้ของเสน่ห์หน่อยนี่ทุกงานนะครับ
มาแต่สาย มาหยัง ไปเต้นอาหาร
ขอเสน่ห์หน่อยนะ หน่อยดีเลยครับ ทุ่มกว่าอีกเพื่อนนะ
ลูกก็เลยตื่นอีหลี
เป็นไงอีหล่าไม้ตัวละ90,000
หลังจากที่เพิ่นตื่นลุกประมาณ 5,000 90,000ครับ เซตนี้90,000เอาไปเพื่อนไม่ห้าง ไอ้ยันไม่ห้างมาแค่นี้ยัน มาสมัคร
คลิปเป็นคอนเทนต์พี่น้องรอเบิ่งคลิปอยู่ช่องสาวน้อยเพชรแพงครับ ปฏิ เป็นไงองค์หญิงรู้สึกดีกว่าเก่าไหมหรือว่ายังไง
ร้องง่ายกว่าเก่าไหมลูก
เขาตั้งชื่อได้พร้อมเลย
ซื้อยัง
เปิด
ต่างคนต่างลง
นี่พี่น้องทั้งสองคน
ตัวละ90,000
พอซื้อมาพร้อมกันนั้นกับไม้เหน็บเขานั่นแหละแต่ผมมีคนไม่เคยคนไม่เคยมีคนได้ใช้เลยไง คนแรกเลยไง
ยังไม่ถึงที่ไม่ถึงเวลาเนาะ
ดีใจว่าล่ะ
เจ๊โฮมก็จะได้อยู่นะ
ได้อะไร
เจ๊โฮมก็จะได้ไหม
ไม่อะไร
199
ไม่ได้ไม่ไม่ผมเลย
ที่ได้ไหมไปแรก อีหลาไปยิ้มใส่กล้องให้แม่นะล่ะยิ้มใส่กล้องให้แม่
ยิ้มใส่กล้องให้แม่นะ
มันกำลังผ่อนเนาะมันกำลังผ่อนเนาะ อ้าวเห็นไหมไม่ได้
ให้อีกแล้วนี่ให้อีกแล้วนี่ให้อีกแล้ว
อยากจบคลิปนี้พี่น้องรอมึงนะครับ
ไม่ตัวละ5,000มันบ่เคยได้จับเนาะเขาจะว่า
อาจารย์
ไม่ตัวนี้หา
พระเจ้าหอบฝันมาลังห้านมือเป็นมาสมัครนี่เป็นจริงครับ
อันนี้รูปอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะมาอีกแล้วจ้า
อันนั้นมันด่าไม่ด่าไม่
เสียงยืดใส่เสียง ขอเสียงนะครับ
ใจใจ หากไม่ติดตาตลอดสัญญาอายุเอาไว้แต่เธอเศร้าโศกตาแท้ทำให้เธอมีสักนิด สองมือน้องของให้น้องได้ฟังจงบอกคนเดิมจะไปน้องมายัง จากมาจากใจบอกไปว่ารู้ว่า ที่ไปมาแต่ทางไปละวานว่าไหล แม่ห้างมาเสน่ห์ที่ว่าต่อสาวเลือกมองแม่ห้างอย่างเจ้าทำว่าต่อสาวเลือกมอง โอ้น้องอันที่ก็จนยังกระสาวแม่ห้างคนงามของเธอเธอแดงแต่ตามันทนก็ทางเธอที่แล้วนะกับเธอเป็นแอวเป็นกอดก็พอฝากกับเป็นกับทางหากอายหากใจไว้ก็พอกันไม่น้องเลยไอ้ยังจะได้แม่ห้างดวงใจ สบายใจเรื่องยังไปไกลได้พูดได้คุยเอาเอาคุยคุยรักชอบรักเธออยู่ในน้องเมื่อยนเราเป็นแม่แต่บ่ได้ห่างกระทองจบกลางจบกลางพอได้พี่ในน้องได้นิยมนิยมนิยมพี่แท้นิยมอยากแม่อยากลุ้นอยากลองอยากจองผู้สักส่งแม่ห้างอยากจะสาวตากลมอยากเป็นหนึ่งในล้านจะได้แก้วตาที่รักที่ผ่านมาจะเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย งามเอ้ยโอมาสาวแม่นางยาอีดีอีดีเดอโสภาการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการน้องเอ้ยถึงเจาะถึงเจาะ เจาะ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  เจาะ เจาะเจาะ โอ้กันตาหลายคนกันตาสร้างมันบ่ห่างจังสร้างมันบ่ห่างจังมาบ่ได้น้องอยากร่วมชีวีอยากร่วมชีวี กับแม่ห้างทันแล้ว แล้วโอกาสที่รักที่ผ่านมาจะเป็นปัญหาใหญ่เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย งามเอ้ยโอมาสาวแม่ห้างนางยาอีดีอีดีเด้อสุภาการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการน้องเอ้ยถึงเจาะเจาะ เจาะเจาะเจาะวงกันกับมาไล่คนกันตาสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่หักสังกันบ่ได้น้องพี่อยากร่วมชีวี กับแม่ห้างทันแล้ว
โอ้เห็นประกาศว่ารับสมัครผู้ชายสองคน
ครับผม
อะไรมาเลย เห็นว่านุ่มโจหลังจากที่อุ๋งอิงประสบความสำเร็จอีกคนแล้ว วันนี้เห็นเพื่อนประกาศเห็นผมประกาศว่าอยากได้ผู้หญิงอีกสองคนผู้ชายสองคนอะไรมา เดี๋ยวไปคุยกันอยู่หลังห้างนะครับนะ
รับป่ะครับ
เดี๋ยวรับว่าท่านได้รับเดี๋ยวทุกคนมาวันนี้ประกาศรับตอนนี้ต้องให้ FC เป็นผู้ตัดสินเดี๋ยวเขาไปคุยกันหลังห้าง
ครับผม
ครับเดี๋ยวไปคุยกันหลังห้าง
ขอบคุณครับ
เห็นบองอุ๋งอิงมาลูก เห็นบอลนี่คือแรงบันดาลใจให้หลายๆคน นี่อันนี้ก็มันตามแรงบันดาล ใจของอุ๋งอิ๋งนี่ลูกคนเห็นอุ๋งอิ๋งแบบคนคอมเมนต์หลายคนแชร์หลาย
ติดตามหลาย
อันนี้ศิลปินเดินตามรอยฝันอุ๋งอิ๋ง เห็นในลูกเป็นทานบ่มัน
ผ่านบ่
หัวอย่างเดียวเอาเดี๋ยวไปคุยกันหลังห้างครับเดี๋ยวจะไปสอบถามประวัติคร่าวๆอีกโอเคครับ
มันจะถอนแข็งกันเลย
โอ้ประธานห้างเซาของห้าง
Two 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 check one two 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 อันนี้ของพี่เจครับพี่มอส one two two test sound one two two หนึ่ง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 
บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง